นี้เราจะมาเฮ็ดหมี่กรอบครับ ใส่บ่หลายครับ หมี่กรอบ เราจะทำหมี่กรอบสำหรับใส่โจ๊ก เพราะวันนี้เรามีโจ๊กมาสแตนด์บายเอาไว้นะครับ นี่คือเส้นขนมจีนอบแห้งสูตรพิเศษไหมไทย พิเศษยังไงดูครับ โอ้โห นี่แหละครับคือสูตรพิเศษ เอาแค่นี้พอครับ อันนี้กรอบแล้ว มาส่ำนี้พอครับ ส่ำนี้พอ โอ้โห กรอบกันแล้วครับ โอเค เอาอีกก็ได้ครับ ยังไม่พอครับ ยังต้องการอีก ก็หยุมขึ้นมาครับ หยุมหยุมขึ้นมาแล้วก็ทิ้งลงที่น้ำมันที่มันเดือดครับ เส้นขนมจีนอบแห้งสูตรพิเศษไหมไทย โอ้โห
พริกอะไร
นี่คือสูตรพิเศษนะครับ โอ้ ฟูฟ่องเลยครับ ฟูฟ่อง โอ้ สูตรพิเศษจริงๆ ปั๊บ โอ้โห <laughs> พิเศษจริงๆ ครับ สูตรพิเศษ โดนน้ำมันร้อน เฮ็ดเป็น นี่คือเส้นขนมจีนอบแห้งสูตรพิเศษไหมไทยนะครับ ไม่ใช่ทำเป็นแต่เพียงขนมจีนใส่น้ำยาอย่างเดียวนะครับ เฮ็ดเป็นของหวานกะแซ่บ หรือทำเป็นหมี่กรอบสูตรพิเศษกะแซ่บนะครับ ถ้าพี่น้องอยากซิมแล้วครับ ถ้าพี่น้องข้องใจว่ารสชาติเป็นอย่างไร ความอร่อยเป็นอย่างไรนะครับ สิบปากว่าบ่ท่อตาเห็น สิบตาเห็นบ่ท่อมือคลำ สิบมือคลำก็บ่ท่ออันนั้นนะครับ อันหยังมันต้องลองครับ ลองซิมเบิง ลองเฮ็ดกินเบิง แล้วจะติดใจ ความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะครับ สะอาดถูกหลักอนามัย GMP รับประกันแน่นอนว่า ขนมจีนอบแห้งสูตรพิเศษของไหมไทยนั้นมีความปลอดภัยอย่างมาก ลองเบิ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ มีเรื่องราวดีๆ จะนำมาเสนอเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ช่วงนี้บ๊ายบายนะครับ โอ้โห จับแรงไม่ได้ครับ กรอบจริงๆ ครับ โอ้โห กรอบมาก พูดกรอบจนดังกรอบแกรบกรอบแกรบ กรอบจนดังกรอบแกรบกรอบแกรบเลยครับ เพราะว่ามันกรอบครับ เป็นหยังเสียงข่อยแบบนี้ เพราะว่ามันกรอบครับ โอ้โห กรอบ กรอบมาก กรอบและอร่อยจริงๆ เอาพริกไทยมาหน่อย พริกไทย โอ้โห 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 สดๆ ฟังเสียงเลยครับ สดๆ นี่มัน นี่คือความสดนะครับ อื้อหือ โอเค ซอสมาหน่อย โง่ในสายตาเธอ โอ้ย อากาศเนี่ย อากาศร้อนมาก มันอ้าวไหม อากาศอ้าวขนาดเลย
โจกโจก
อร่อย อื้อหือ เติมรสชาติด้วยหมี่กรอบ มั่นใจอร่อยจริง เฮ็ดให้โจ๊กถ้วยนี่แบบ รสชาติดีมาก มันหอม